เอาเลยฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะอยู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้เราก็ เหมือนเดิมเนาะเราอยู่ในเหมืองอยู่ยังไม่ได้ขึ้นจากเหมืองเลยเนี่ยโอ้โหกำลังวิ่ง <laughs> วิ่งมาราธอนดูขาดิ <laughs> ขานี่วิ่งมาราธอนเลยบ้าเอ้ยไปกลับบ้านต้องการกลับบ้านเหลือเกินตอนนี้ มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้วโอ้โหโผล่กลางเมือง ไปกลับบ้านดีกว่าไปทำวงจรข้าวเราต่อดีกว่าฮะ โอ้โหมึงเดินมาอย่างนี้เลยเหรอซอมบี้อย่ามายุ่งกับเราดีกว่านะ เราไม่อยากจะทำร้ายพวกนาย เหมือนมันจะมีพ่อมดอยู่แถวเนี้ยเพราะว่าผมได้ยินเสียง แต่มันก็ไม่มีละดีละขี้เกียจสู้ สู้ไปก็เหนื่อยเปล่านะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปไฟกับมันเลย <laughs> คือเราไม่ได้ต้องการอุปกรณ์อะไรจากมันเลยนั่นเองนะครับพ่อมดนี่ไม่ ไม่มีประโยชน์เลยเลยนะมันแค่ drop ของไอ้พวกของทำปรุงยาขวดแก้วอะไรอย่างงี้ปะมันน่าจะ drop อะไรประมาณพวกนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับเราก็ไปดีกว่าไป จืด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 ขอขึ้นไปบนบ้านหน่อยก่อนนะจ๊ะ จืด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  โอเคขอครับก่อนแล้วกันนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บจะพอไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวครับห้าอ่ะหกอันก็พอละอ่ะเพิ่มมาหกอัน เหลือ redstone ไว้หน่อย โอ้โห redstone เรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอลืมดู อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าจะพอหรือเปล่า อืมไปแล้วก็ไปดูกันนะครับว่า redstone ของเราจะพอหรือเปล่า กลับไปดูไปเบิ่งจะข้าวอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ขอดูก่อนนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้นี่ โอเคครับเราจะเอา ใส่เลย โอ้โห ทุบอย่างนี้เลยนะโอเคตรงนี้ด้วยครับปึ๊บเราต้องการใส่ที่จะเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อความ สวยงามเก๋ไก๋และอินดี้นะครับผม เอ่อตรงนี้ปึ๊บอ่าโอเคพี่แอ๊กที่ขุดนี่มึงก็ขุดโหดจังเลยเนี่ยนะมึงจะขุดโหดขึ้นไปแล้ว โอเคว่าเราค่อยๆฟาดไปทีละอันดีกว่าไหม เออโอ้โห อย่าบอกนะว่าไม่พอ โอ้โห my god ไม่พอแหละ ขนาดนี้แล้วยังไม่พอแหละโอ้โหตกใจโอ้โหตกใจนึกว่าตกโลกตาย <laughs> ตกใจนึกว่าก็งงอยู่เอ้ยกูเล่นเอาชีวิตรอดทำไมกูต้องมีตกโลกด้วยวะโอ้ตอนแรกงงมาก <laughs> ตกใจ โอ้ยบ้าความจริงเป็นน้ำแหละโอ้ โอเคนี่ก็ทุบไปเลยครับ ทุบสเละจ้ะ ทำมาสวยๆเละหมด อ่ะเละเพราะไอ้คนเจ้าของมันนี่แหละอ่ะ อ่ะโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เหลืออีกกี่บล็อกอีกห้าบล็อกนะครับเนาะ ห้าบล็อกห้าบล็อก ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปวาง สไลด์ออก โอ้โห ตกใจ จึ๊บจึ๊บ โดดดิ โดดดิเพื่อน เออ เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยดินกับบล็อก เอ้ย ไม่ใช่กับรางรถไฟ นี่ครับ ซ่อมแซมก่อน เออ มันพังไปหมดแล้วเนี่ย เอาอีบ้าเอ้ย เดี๋ยว หือ ตรงนี้ต้องวางอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ต้องวางไอ้นี่ดิ <laughs> วงจรเนี่ย เออ ตรงนี้ต้องวางวงจรดิ เออ อย่างนี้ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ อย่า อ้าว เดี๋ยว ยังเหลือตรงนี้ด้วยเหรอ เอ้า เหลือตรงนี้อยู่ก็ไม่บอกสามอันเหรอ เหลือสามอันด้วย อีกสามอัน จะพอไหมเนี่ย สอง สาม ไม่กอด พอพอดี แต่ผมว่าวงจรเราไม่น่าพอแน่นอนครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้เป็นรางรถไฟออกมานะครับ อืม นี่ก็วางไป แล้วก็ปิด ปิดหน้านี้ไป วางไป โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มันเหลือที่หนึ่ง ปึ๊บ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า วงจรตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องการ เอ่อ ท่อส่งนะครับผม ท่อส่งหนึ่งท่อ แล้วก็หีบหนึ่งอัน เออ ท่อส่งหีบด้วย หีบ หีบ เกหีบด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ลงไปนิดนึงนะครับ ขอทำเป็นที่ลงนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห มึงจะขุดแรงไปไหนเนี่ย โอ้โห เวลามันไม่ขุดแรงเราก็บ่น เวลาขุดแรงเกินเราก็บ่น อะไรของกูเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยไอ้นี่มา ปึ๊บ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีแบบวงจรนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาไอ้นี่มาก่อน ขอไปเอาไอ้นี่ก่อนนะ ขอเอาอะไรนะ ไอหิน โอเค แล้วก็ต้องการบล็อกควอสนะครับ บล็อกควอส นี่ไงหนึ่งอัน โอเคครับเลยแล้วกัน ปึ๊บ นะครับเนาะ แล้วก็บล็อกควอสใส่ไว้ เฮ้ย เดี๋ยว เอ็น พี ซี มึงมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย เดี๋ยวก็โดนกินหรอก เอ้า โอ้โห บ้าเอ้ย มาทำไมเนี่ย สงสัยจะมาแอบชอบเราด้วย <laughs> บ้าเอ้ย โอ้โห โอเค เราก็ต้องวาง redstone repeater ไปทางนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย redstone นี่หนึ่งอันนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ อย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ จึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ redstone โอเค ประมาณนี้เนาะ นะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยท่อส่งนะครับ เออ ลด ลด ลดท่อส่ง ลดท่อส่ง อ่ะ ลดท่อส่งกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ซึ่งไอ้รถท่อส่งนี่มันก็จะเก็บ โอ้โหบ้า ยุ่งอะไรด้วยนะฮะ ไม่ได้เรียกสักหน่อย โชว์ โชว์ โอ้โห กระตุก กระตุก เฮ้ย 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 กระตุก กระตุก เฮ้ย โอเค ซึ่งรถท่อส่งนี้ผมจะทิ้งของไว้ตรง ตรงนี้แล้วกันเนาะ ทิ้งของไว้ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะให้มัน วิ่งจากตรงนี้ โอ้โห ทำไมกระตุกวะ ไปเร็ว โอเค มันก็จะวิ่งอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วจะเก็บของปุ๊บ โอเค แล้วก็ไม่เด้งกลับ เดี๋ยว ทำไมมึงไม่เด้งกลับ เฮ้ย ทำไมไม่เด้งกลับอ่ะ เฮ้ย เราต้องทำไงเนี่ย ให้มันเด้งกลับเนี่ย เอิ่ม เราต้องทำเฉพาะถึงตรง ตรงนี้เลยไหม ต้องใส่นี่เลยไหม มันจะไปหยุดหรือเปล่า เดี๋ยวขอทดลองก่อนเนาะ มันจะไปหยุดไหมอ่ะ อ่ะ ตอนนี้กำลังขนอยู่ครับ ขนอยู่ ปึ๊บ โอเค ถ้ามันมีของนี่มันก็จะขนของลงไปนะครับ ซึ่งของก็จะลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดนั่นเอง นะครับเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูแต่วงจรนี้ของพี่แท็กมาชิบหายแล้วไม่ได้ดู อะไรเลยกู <laughs> ดูจำแต่วงจรนี้มา โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยว นี่ปิดไปเลยเนาะข้างล่างเนาะ โอเคครับ ก็รอให้เครื่องมัน ส่งอะไรเสร็จก่อน นี่มันก็จะวิ่งต่อครับ บล็อกก็มาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรอไปดูก่อนซิว่ามันจะเด้งกลับหรือเปล่า อืม ขอดูก่อนนะ โอ้โห จะเด้งกลับไหมเนี่ย อือหือ ผมว่ามันไม่น่าจะเด้งกลับนะ มันน่าจะไปชนตรงนั้นแล้วก็จะหยุดเลย โอเค เด้งกลับแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อ เอ่อ คือเครื่องมือของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ไม้เข้าไป ปิด ปิดรูป ปิดรูปก่อน เออ โอเค ปิดรูปก่อน ชึบ อย่างนี้ เออ โอ้โห จริงแจ๋วว่ะ โอ้โห สร้างได้ไงวะเนี่ย นะ โอเค แล้วก็ตามด้วยดินนะครับผม ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิดวงจรข้างล่างอย่าให้เห็น เนาะครับเนาะ ก็จะมีรถไฟอยู่ข้างล่าง วิ่ง วิ่งเล่นอยู่ อ่า ว่าไงซอมบี้ อะไรของพวกมึงนักหนาเนี่ยฮะ ยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขา นี่ฟันเรียบร้อย โชว์ กูว่าแล้วทำไมมันแหลก โอ้โห บ้าเอ้ย ฝนตกชิบหายแล้ว โคตรแหลกเลย เดี๋ยวขอนอนก่อน ได้ไหม มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆบ้านจะนอนได้ไหมเนี่ย โอ้คุณนอนไม่ได้ด้วย เฮ้ยผมแหลกจริงนะเนี่ย มันหน่วงๆอ่ะ เป็นเพราะอะไรวะ มายุ่งอะไรกับชาวบ้านเขาฮะ นี่ฟันทิ้งเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วผมไปเปิดโปรแกรมอะไรไว้วะ มันไม่น่าจะแหลกขนาดนี้ โอ้โห แหลกมาก โอเค วางไปเลย หรือว่าแหลกเพราะวงจรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ แหลกเพราะวงจร ไป เดี๋ยวดูข้างล่างหน่อยสิ อื้อ ในที่สุดเราก็ทำวงจรสำสำเร็จเสร็จสิ้น หนึ่งประการ โอเค แล้วก็วางบล็อกมาเลย ซึ่งเราจะเว้นบล็อกตรงนี้ไว้นะครับทำไมถึงเว้นไว้เหรอ เพราะว่า ทำไมถึงเว้นไว้ก็เพราะว่าไอ้นี่ครับ เอ่อ อะไรดี จะพูดว่าไงดี <laughs> คือที่เราเว้นไว้หรือเอาไว้ใส่น้ำโอเค นั่นแหละนะครับ คือประเด็น ประเด็นของคือเราเอาไว้เอามันไว้ใส่น้ำนะครับเนาะ ก็ไม่ได้เอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ เอาไว้ใส่น้ำอย่างเดียว โอเค อืม ปึ๊บปึ๊บค่อยๆวาง ค่อยๆวาง อ่า โอเค ไปทีละบล็อก <laughs> อย่ารีบร้อน ยิ่งเสียวๆอยู่ เอาอีบ้าไอ้ ฟาดทิ้ง โอเค อันนี้ก็ต่อมาด้วย โอเค ปึ๊บปึ๊บเอาเอาดินมาด้วยเอา โอ้โห ป๊าบป๊าบป๊าบอือหือปึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอ่า พื้นที่โง่ๆง่อยๆที่เราต้อง <laughs> ที่เราทำขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตาม นั้นแล้วก็เอาน้ำมาใส่เลย นะ เอาน้ำมาใส่เลย ปึ๊บ ตักน้ำมา โอเค โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้บล็อกนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ดิ อ่ะ เราเรารอไปเรื่อยๆครับ บล็อกตรงนี้มันจะไปเข้าอยู่ในเครื่องนั้นหรือเปล่า อ่ะ ขอรอไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเค บล็อกหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะเข้าไปอยู่ในเครื่องนั้นหรือเปล่า เนาะ ถ้ามันเข้าไปอยู่ในเครื่องนั้นก็แสดงว่าเครื่องสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ สามารถใช้ได้ตามปกตินะครับเนาะ โอเค โอ้โห จับแมวจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห เราเทพขนาดนี้เลยวะ อือหือ อุตส่าห์ไปจำของคนอื่นมาเลยเนี่ย <laughs> ไปจำของคนอื่นมากูก็อวดเนาะ โอเค ไม้ครับ ไม้สองบล็อกครับ ต่อขึ้นมาอีกนะ เพื่อว่าทำไมถึงต่อขึ้นมาเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ เอ็น พี ซี จะได้ไม่เดินออกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา เอ็น พี ซี เอ่อ อาชีพทำนานะครับ สองตัว <laughs> อาชีพทำนาด้วยนะ เราจะเอาสองตัวนะครับ มาใส่ไว้ในนี้นั่นเองนะครับ สองตัวก็ผลิตได้เร็วแล้วแหละ เนาะ สองตัวนี้ก็ตีกันเร็วแล้วแหละ มันขึ้นอยู่กับการเติบโตของ ของพืชมากกว่า นะครับผม โอเค วางไปเลยเพื่อนรัก หืม ปั๊บ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ฟาร์มงูๆง่อยๆก่อนตอนแรก เออเจอหนึ่งนี่แน่ลงมาข้างล่าง แล้วก็วางด้วยสแลบนะครับ สแลบที่เราต้องการ ปึ๊บ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า แล้วก็วางหนึ่งบล็อก โอเค เรียบร้อย แล้วขึ้นไปข้างบน จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางด้วย เอ่อ สแลบนะครับผม อ่า โอเค เพราะว่าเราไม่อยากให้ เอ็น พี ซี มันตกลงไปไง เออ เผื่อแม่งตกลงไปแล้วลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องอยู่ โอ้โห เอ็น พี ซี อย่างโง่ อีบ้าเอ้ย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับใส่ เอ็น พี ซี ของเรานะครับ ต่อไปก็ไปเตรียม เอ็น พี ซี ได้เลยครับ ไป ไปเตรียม เอ็น พี ซี กัน แห่ ซึ่ง เอ็น พี ซี ที่เราจะต้องใช้นะครับผม มันต้องใช้รถรางด้วยนะ เดี๋ยวไปเอารถรางก่อน รถรางจ๋า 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 เออ รถ รถไฟ แล้วก็ เออ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ไอ้นี่ด้วยครับ อ่า ที่ ที่ทำให้มันปลูกข้าวได้ แล้วก็ไม่มีอีกเหรอ มีเท่านี้แหละ โอ้โห เหล็กเรามีเยอะไปไหนวะเนี่ย เหล็กในบ้านเรานี่มันเต็มเลยใช่ไหม โอเค ฟืบ ฟืบ อ่า โอเคครับผม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาตามด้วย เอ่อ ไอเมล็ดข้าวใช่ไหม เมล็ดข้าวนะครับ ประมาณ อุ้ย หลายชุดนะ เออ ต้องใช้ เอ่อ เมล็ดข้าวหลายชุดมากอะ่ะ อันนี้เราไม่ต้องต้องการแล้วกัน เอาทิ้งเนาะ อันไหนที่เราไม่ได้ต้องการเอาทิ้งไปก่อนครับ ตอนนี้ เอ่อ ท็อต อ่ะ ทิ้งไปเลยแล้วกัน อ่ะ นี่ทิ้งไป นี่ทิ้งไปเลย อ่ะ เกะกะ ไป เดี๋ยวไปเอาก่อน ขอไปเอาเมล็ดข้าวมาก่อนครับ ตอนนี้เมล็ดข้าวเราขาดแคลน แง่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 ขำทำไม ขำมาพ่อมึง โอเค เอามาเลย เมล็ดข้าวของเรา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเอาไปทดลองก่อน ลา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 จ้าจ้าเดี๋ยวเราจะไปเอา เอ็น พี ซี ตรงหมู่บ้านนั้นไหม ว่าหมู่บ้านนั้นโห เอ็น พี ซี ที่มันมีไอ้นี่เยอะอะ ไออะไรนะ อืม เห็นมันมีไอ้ โอ้โห มึงออกมาข้างนอกทำไมวะเนี่ย โอ้ ข้าวตรงนี้ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ นี่ครับ เอ็น พี ซี เริ่มเกิดแล้ว โอเค ช่างมัน อย่าไปสนใจ เราไปเอาหมู่บ้านตรงนู้นก็ได้ อืม จะได้ง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยมากมาย โอเค ไม้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูสิ โอเคครับ ไม้มาอยู่ข้างล่าง โอ้โห จบจบหลักสูตรแล้ว ทำถูกต้องแล้ว โอ้โห ถูกต้องกันเลยทีเดียวเชียว โอเค ตรงนี้ปึ๊บทุบขึ้น แล้วก็เอาอะไรออกดีวะ คือตอนนี้มันของเต็มตัวไปหมดเลยอะ โอเค เอาหินกับทรายพวกนี้ออกก่อนแล้วกัน เอา มา ต้องการ เอ็น พี ซี หนึ่งตัว เพื่อน โอ้โห กระตุกชิบหาย ไปเลย นายคือเกษตรกรก้าวหน้าใช้โคโบต้าของเรา ไปเดินหน้าต่อไป แล้วก็วาง ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ลากมันไปครับ <laughs> เหมือนโจรขโมยเพื่อนยังไงไม่รู้เนี่ย มานี่แล้ว นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ เราจะวนกลับทำไมเล่า ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ตามด้วยบล็อกครับ บล็อกนี่เอาไว้ให้สำหรับมันขึ้น อย่างนี้ได้ป่าวะ <laughs> มันเริ่มจะมั่วแล้วนั่นแหละ อย่างนี้ โอเค โอเค อย่างนี้ได้อยู่ครับ เออเนาะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เอารถไฟมาออกดี อย่ามาขวางทางคนอื่นเขา ไปได้แล้ว ไปทำงาน นายต้อง อ่ะ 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 ไอรอนโกเลม อ่ะ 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 ออกไปดิ เฮ้ย เดี๋ยวฆ่าทิ้งหรอก ไปเลย ไปเลย เอ็น พี ซี จ๋า เอ็น พี ซี สู้สู้ เอ็น พี ซี สู้สู้โหมึงไปยากจังวะเนี่ยโอเคค่อยๆดันจึ๊บนั่นแน่ อันนั้นเนี่ยอันนั้นเจาะเจาะไปเลย โอเคครับประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะเนาะ เอ่อเดี๋ยวขอเอามึงหยุดได้ยังเนี่ย หยุดดิเพื่อน หยุดเฮ้ยหยุดรถไฟมันยังไหลไปอยู่นะ เอามึงจะขี่กลับทำไมเล่าไอ้บ้าเอ้ย ชิบหายแล้ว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  โอ้โหวังโอ้โหโอเคโอ้นึกว่าจะไปข้างหน้าแล้วอ่ะ โอเคมันเอาครับ เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งไปเยอะๆเลยนะครับจนกว่าที่มันจะไม่เก็บ โอเคมันไม่เก็บแล้วใช่ปะ ไม่เก็บแล้วใช่ไหม โอเคครับถือว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้ของเต็ม เต็มยัง <laughs> รอมันเต็มอยู่เนี่ย โอเคของน่าจะเต็มแล้วนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราเอาเพื่อนอีกตัวมาไหมเอาเพื่อนอีกตัวมาดีกว่าปะ ไปหาอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน ชอบใจชอบใจ เออรถไฟครับรถไฟ โอเคไป ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ค่อยเก็บรางรถไฟแล้วมาต่อไปฝั่งนี้อู้ iron golem เซิร์ฟนี้เอ้ยไม่ใช่ดิหมู่บ้านนี้เยอะมากเออพูดจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยเนี่ย หมู่บ้านซีนี้ โอ้โหไปที่เพื่อน จะมาหลงปิ้งไปดิโอ้โหมึงจุกอะไรกันเยอะแยะเนี่ย มาประชุมหมู่บ้านเลยไงเนี่ย ไป ไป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  ไปดิไป เพื่อนมันก็ขวางอยู่เนาะโอ้ออกไปออกไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ไปไปออกไป เร็วออกไปเร็ว ไปอันนี้ก็ออกไปออกมา นี่ก็ออกโอ้โหเกะกะมึงจะเดินอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย นะจะมาออกันทำไม โอเคไปเพื่อน ไอตัวสีม่วงไอตัวสีม่วงออกไป ไปเร็วจะมาอออะไรกันอยู่ตรงนี้แหละไม่เข้าใจมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออค่อยๆไปค่อยๆไป ไปเร็ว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  โอเคนะครับพนักงานเรากำลังเดินทางไปอยู่ นี่นี่พนักงานเดินทางไปแล้วไปเลยพนักงานของข้า โอ้โหเจ้านี่ช่างแจ่มแมวเหลือเกิน ปิดจึ๊บปิดดิเฮ้ยโอเคปิดเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวขอเก็บรางรถไฟก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสถ้าผมเล่นโปรเจกต์นี้จบแล้วนะครับผมถ้าผมเล่นโปรเจกต์นี้จบแล้ว นะครับผมจะมี เออภาคพิเศษนะครับผมเป็นภาคทำลาย map นั่นเองนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแล้วก็ทำลาย map ทุกเวอร์ชัน นะครับสังเกตไดโนเสาร์นะครับเล่นเสร็จแล้วก็บุ้มเล่นนะครับแต่ว่าลิงก์ดาวน์โหลดก็ยังมีให้โหลดอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถระเบิดได้เรื่อยๆ นะก็ <laughs> ตามนั้นเนาะโอเคโดดเก็บมาไม่เก็บด้วย ชึบโอเคเรียบร้อยมาตรงนี้ โยนของให้มันก่อนโอ้ยมันขึ้นยากเลยยากขนาดนี้เนี่ย อ่ะอ่ะตรงนี้ทุบ อ่ะใส่ไปนี้ดิอ่ะ เอาจะหยุดมึงก็หยุดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออ่ะอันนี้ก็ทิ้งไปให้มันเก็บเลยครับ อ่ะเก็บไว้นะเพื่อน แล้วให้นายอันนี้เป็นเกษตรกรหรือเปล่า โอเคนะครับเป็น เอ็น พี ซี ธรรมดา มันเก็บบ้างไหมเนี่ย มันเก็บไหมอ่ะ ผมว่ามันไม่น่าจะเก็บหรือเปล่า หรือมันเก็บวะ <laughs> ดูดูไม่ออก มันเต็มกี่ช่องอ่ะ โห เก็บปะวะ ไม่เก็บด้วยโอเคไม่เป็นไรอ่ะโอเคฮะเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายไปละขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม เหนื่อยกับ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยโอ้โหเหนื่อยชีพหายเลยบ้าเลย